นี่เป็นกุฏิที่หลวงพ่อเนี่ยใช้จำวัดจริงๆนะครับ
ที่นอนท่านไม่มีอะไรครับดูได้
หลวงพ่อผม นี่อยากให้เห็นจังเลยครับนี่ครับแค่นี้เองครับ
<laughs> ใช่
พินัยกรรมอาตมาหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธศพของอาตมาให้มอบแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำไปศึกษาค้นคว้าตามวัตถุประสงค์ของภาควิชาต่อไปตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ใช่
ก็ช่วยเหลือคนแล้วอ่ะ
มาทำ ข้างล่าง
แล้วพอท่านมรณภาพไปอ่ะสรีระสังขารท่านอ่ะก็ยังส่งต่อให้คนไปศึกษาอีกอ่ะ กำนันห้อยพระอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นของหลวงพ่อทั้งหมด
โอ้ย กำนันเคยมีประสบการณ์กับตัวเองไหมครับ
ตั้งสมัยเป็นวัยรุ่นก็โดนเขาทิ่มตูดมาเหมือนกันนะ
โดนแทงมา
เตะกันเขาเข้าไป
แล้วเขาเอาอะไรแทงครับ
มีดแหลมมีดทุกเรา
เข้าลึกไหมอ่ะ
เขานิดเดียว
เข้านิดเดียว บารมีหลวงพ่อคูณรอดปาฏิหาริย์กระบะพังยับกำนันตำบลกุดพิมานแค่ถลอกเท่านั้นเอง
พอวิ่งมาแล้วมันเป็นโค้งนิดหนึ่งเรารู้เลยว่ายังไงก็
หลุดโค้งแน่นอน
หลุดแน่นอนจับพวงมาลัยได้มือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็มาจับกระเป๋าเสื้อพอดีมันมีผ้ายันลงตีนหลวงพ่อไปเราได้พูดได้คำเดียวนะหลวงพ่อครับกุฏิยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
พูดด้วย
พูดคำเดียวแล้วก็ตึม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 ไปเลย
ผมใช้คำว่ารถพังยับสิ่งที่เห็นคือกำนันปีนขึ้นมาออกอีกประตูหนึ่ง ภายในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะครับก็ยังคงเก็บรถนะที่ใช้ของหลวงพ่อคูณอยู่นะก็คือเนี่ยรถคันนี้ครับนะครับเลขทะเบียนอะไรเอ่ยนข1นครราชสีมานะฮะมาดูด้านในครับใครไปใครมาไม่ควรเปิดเข้าไปนะเขาเก็บของไว้อยู่นะครับนี่ครับก็จะเป็นเหมือนกับพระไตรนะฮะที่วางไว้หน้ารถโหนี่ครับ เบาะที่นั่งของหลวงพ่อคูณครับเข้าใจว่าสามารถน่าจะกดลงจากข้างในได้เลยนี่ก็คือเป็นที่เก็บเรื่องราวของเทพเจ้าแห่งที่ราบสูงนั่นคือหลวงพ่อคูณนั่นเอง นะวันนี้รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธนะมาให้แฟนรายการได้เช่านะไปคุ้มครองตัวเองกันไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับสร้างเมื่อปี 2558 เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อคูณเนี่ยปลุกเสกนะครับเชื่อว่าหลายคนบ้านไกลอยู่เหนืออยู่ใต้น่าจะมาที่วัดไม่สะดวกทางรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เราเช่ามาเผื่อครับแล้วก็เราจัดจำหน่ายเพียงเหรียญละ 580 บาท พิเศษสุดๆไปเลยนะครับสำหรับใครที่เช่าเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ยทางรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่แถมสติ๊กเกอร์หลวงพ่อคูณไปแปะหน้ารถกันได้เลย สนใจก็รีบสั่งจองกันนะครับ ที่ Line แอดนัดผีพิมพ์แอดก่อน NUTPHEE หรือว่าที่ inbox แฟนเพจของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อยากจะบอกว่าช้าอดหมดนะครับ เพราะว่าของเนี่ยมีจำนวนจำกัดครับนะครับตรงนี้ก็ใครที่เข้ามานี่ก็มากราบสักการะหลวงพ่อคูณก่อน
ไปตอง
มีรูปปั้นนะไม่ว่าจะเป็นท่านั่งยอง แล้วก็ตอนที่ท่านน่าจะอาพาธเนาะ
ใช่ครับ
นั่งอยู่บนรถเข็นนะครับจาก
จะมีห้องนอนท่านอยู่นะแล้วจะไปนี่จะเป็นห้องนอนท่านนี่คือห้องนอนท่านเลย20 กว่าปีที่แล้วผมก็จะมานอนตรงนี้ มานอนเข้าเวรอยู่กับท่าน
หมายความว่าหลวงพ่อก็นอน
นี่แหละครับเตียงนอนท่านเลยถึงบอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ไงท่านไม่ได้ไปมองว่าท่านจะต้องนอนเตียงดีมีราคา
ในนี้ โอ้โหเตียงไม้เลย
ท่านนอนเตียงไม่ธรรมดา
ไม่มีฟูกด้วย
ไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในได้เข้าไปชมข้างในได้ครับได้ใช่เปิดให้ชมวันนี้มีโอกาสเปิดให้ชมจะไม่ค่อยเปิดให้ใครเข้าไป
ได้เหรอครับ อุ้ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครได้เข้าไปชมนะด้านในไปเอ็กซ์คลูซีฟบ้างฮะ นี่ครับ นี่เป็นกุฏิที่หลวงพ่อเนี่ยใช้จำวัดจริงๆนะครับ
นี่แหละครับคือทุกอย่างของท่านสถานที่ ตอกตะกรุดทองคำ
ตรงนี้เหรอครับ
ครับนี่แค่ส่วนหนึ่งครับ
เป็นแท่นเหมือนขอนไม้
ครับ
คือวิธีการตอกที่ตอกไงครับกำนันคือตรงนี้ปะ
ก็ดึงครับดึงหนังลงมาแล้วก็จะมีแท่น
ดึก อ่าฮะ
ก็จะมีเข็มอยู่นะขออนุญาตหลวงพ่อนี่ลักษณะนี้
อ๋อนี่เข็มนี้โอ้โหเข็มงอแล้วอะกำนัน
เข็มงอเลยจะมีหลายอันเนี่ยแต่เขาก็มีลูกศิษย์บางคนเขาศรัทธาก็ขอไปจากนั้นเนี่ยที่ฝังเนี่ยก็จะดึงขึ้นมา
อุ้ยโทษนะครับกำนันฝังด้วยเหรอครับ
ดึงครับดึงขึ้นมาก็จะตอกลงไป
นี่ยังเห็นตะกรุดอยู่เลยอะ
เห็นอยู่
นี่ครับคุณผู้ชม นี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อคูณครับ
ตะกรุดทองคำ
ตรงคอเลยนี่ถ้าเห็นเนี่ยเห็นชัดเลยครับกำนัน
เห็นชัดเลยท่านก็จะมาตอกเนี่ยถ้ากันมาจะตอกเนี่ย
นี่บนแท่นนี้แท่นนี้ไม่รู้ผ่านมากี่หมื่นต่อกี่หมื่นคนแล้ว
โอ้เยอะเยอะครับนี่คือที่นอนท่านเลยท่านเป็นพระที่ ไม่ได้ไปมีเงินแล้วต้องซื้อเตียงดี ต้องซื้อนอนสบายท่านเป็นพระที่นอนง่ายๆครับ
โอ้ มันก็เป็นหมอนของทางภาคอีสานด้วยซ้ำไป
ครับของเราเมื่อก่อนผมก็จะมาดูเนี่ยบางทีก็จะมานาลูกศิษย์ที่สนิทก็จะเข้ามานอนกับท่านบ้างมาให้
ถูกไหมฮะ
บีบนวดท่านบ้างเรียกครูบาอาจารย์ท่านหลวงพ่อคงพุทธสโลวัดสวนนกใหญ่ของทุกอย่างนี่เป็นของที่ท่านใช่นะครับ
นี่ครับ
ที่นอนท่านไม่มีอะไรครับดูได้
หลวงพ่อผมขออนุญาตนะครับนี่อยากให้เห็นจังเลยครับนี่ครับ
เปิดดูได้เลย
ผ้าที่รองเอาไว้ที่ให้หลวงพ่อคูณ
ข้างในก็เป็นไม้ธรรมดา
ท่านจำวัดเนี่ยเป็นภาพแค่นี้เองครับ
ใช่
แล้วนี่ก็เป็นไม้ธรรมดาเลยครับ
ครับเป็นไม้เป็นผ้าปูธรรมดาของท่านที่ท่านเคยใช้อยู่ครับ
โหถือว่าเป็นบุญมากได้เข้ามาถึงตรงนี้เอาจริงๆนะหลวงพ่อเนี่ยมีคนบริจาคเงินเยอะแยะมากมายแต่ถ้าท่านเก็บไว้เอามาทำให้ตัวเองสบายเนี่ย
ครับ
คงไม่นอนแบบนี้แน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ ถ้าท่านนึกถึงความสบายท่านได้เงินมาเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยท่านก็นอนแบบสบายติดแอร์สบายแต่ท่านไม่ใช่ครับ
ใช่ แค่นี้เอง
แม้กระพัดลมบางทีท่านยังไม่ให้เปิดเลยครับไม่ให้ท่านประหยัดประหยัดแล้วก็เอาเงินนั้นไปทำบุญให้กับเด็ก
โอ้โห
ที่ยากจนยากไร้มากกว่า
ครับ
นี่เป็นบ้านจำลองท่านในสมัยในอดีตท่านมาในทรง
อุ้ยเป็นบ้านไม้แบบเก่าๆมาทำ
ครับ
หลังคามุมจาก
องค์จาก
เป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ
ครับ
มีเท่านี้เอง
ถ้ำ ครับ
ซึ่งเป็นบ้านของคนสมัยก่อนเลย
ใช่ก็เป็นแบบนี้ที่ท่านนำมา
เด็กคนหนึ่งใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเกิดมา
ใช่
ด้วยฐานะที่บ้านผมใช้คำว่ายากจนเลยก็ได้
ใช่ยากจนมาก
แต่พอเป็นหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธท่านแบบ
ก็เงินลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านที่มาทำบุญท่านก็บริจาคต่อไปท่านก็บอกว่าไม่ใช่เงินท่านท่านมาฝากทำบุญต่อท่านก็ต้องทำบุญต่อไปถ้าท่านเก็บไว้ท่านก็มีเงินเยอะแยะแหละ
เอา ผมว่าเอาจริงด้วยบารมีของท่านเลยนะ
ครับบารมีเชื่อบารมีของท่าน
มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยนะ
ครับทั่วประเทศ
ในการที่จะแบบโหเห็นหลวงพ่อทำจริงๆอ่ะแล้วหลวงพ่อท่านทำจริงๆด้วย
ทำจริงครับทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย
ผม มาสะดุดตาตรงนี้ครับ
ครับนี่แหละครับ
เขียนว่าพินัยกรรม
ใช่ครับพินัยกรรมฉบับสุดท้ายเลย
ผมอ่านเป็นข้อๆนิดนึงแล้วกันนะข้อสองข้อเนอะอาตมาหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธอายุ77ปีถิ่นพำนักวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาขอทำพินัยกรรมกำหนดการเผื่อถึงมรณภาพลงเกี่ยวกับเรื่องการจัดการศพของอาตมาภายหลังที่อาตมาถึงมรณภาพลงดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
ข้อ 1 ศพของอาตมาเนี่ยให้มอบแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากถึงมรณภาพลงเพื่อให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมอบให้ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นนำไปศึกษาค้นคว้าตามวัตถุประสงค์ของภาควิชาต่อไปตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ใช่ต้องมาทำข้างล่าง
ก็ช่วยเหลือคนแล้วอ่ะ แล้วพอท่านมรณภาพไปอ่ะสรีระสังขารท่านอ่ะก็ยังส่งต่อให้คนไปศึกษาอีกอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วเขียนไว้นี้เรียบร้อยเลยว่าไม่ต้องขอพระราชทานเพลิงไม่ต้องขออะไรแม้แต่กรณีพิเศษก็ไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้อง
ทำเหมือนศพอาจารย์ใหญ่ทั่วไป
นั่นคือเจตนา
ไปเผารวมกับศพอาจารย์ใหญ่ทั่วไปด้วยซ้ำไป
นั่นคือเจตนาของท่าน
แล้วสรีระกระดูกท่านอัฐิท่านเนี่ย
ก็ลอยแม่น้ำโขง
ลอยแม่น้ำโขง
ครับ
คือเป็นพระผู้ให้จริงๆครับเป็นพระผู้ให้ผู้มีเมตตาช่วยเหลือคนจนวินาทีสุดท้ายจนหมดลมหายใจ
ใช่ หลวงพ่อท่านก็เป็นพระธรรมดาองค์หนึ่งท่านคิดอย่างนี้นะท่านไม่ได้คิดว่าเป็นพระวิเศษวิโสอะไร
ครับ เนี่ยครับในนี้ก็จะเป็นองค์จำลองถูกไหมครับเห็นว่ามีพวกเล็บพวกอะไร
ครับ ครับครับอยู่เก็บทั้งหมด
อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ครับเก็บไว้มีเล็บมีของท่านที่ท่านเคยใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้
กำนันครับว่าทำไมหลวงพ่อเขาไม่ให้มาฌาปนกิจที่วัดบ้านไร่
ครับ คือพระผู้ใหญ่อาจจะมองว่าหนึ่งการทำพิธีอาจจะ ยุ่งยากไหมลูกหลานจะยุ่งยากไหมหรือมันจะมีใครจะมาแอบหาผลประโยชน์ส่วนตัวไหมสถานที่ของวัดบ้านไร่ไม่เพียงพอ ขนาดอยู่ที่ขอนแก่นคนไปวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นเรือนแสนเอาแค่ตอนที่ร่างจำลองท่านที่บ้านไร่เนี่ยคนก็มาเป็นหมื่น ครับถ้ามาขนาดนี้เราคงรับไม่ไหวท่านคงมองเห็นอนาคตแล้วว่าวันที่ท่านเสียเนี่ยคนจะต้องมาเป็นล้านเป็นแสนแน่นอนท่านก็ตั้งใจว่าไม่ต้องไปเผาทิ้งให้ไปศึกษาดีกว่าเป็นครูบาอาจารย์
ครับ มาด้านนี้
ครับ
ได้รับปริญญา
ยากิตติมศักดิ์
โอ้โห
เขาจะถวายท่านเยอะแยะไปแต่ท่านก็ไม่เอา
นี่ฮะเสื้อครุยปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล อันนี้พัดยศนะฮะที่พระยานวิทยาคมเถระนะครับแล้วก็ตรงนี้เลื่อนเนาะ
พยายามจะ ครับเลื่อนยศ
อันนี้พัดยศสมณศักดิ์ที่พระราชวิทยาคม
ราช ใช่
นี่แล้วก็อันนี้น่าจะสุดท้ายพัดยศสมณศักดิ์ที่พระเทพวิทยาคมนั่นเอง นะก่อนถึงทางออกตรงนี้ก็จะมีเหมือนรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ
ครับ
นะซึ่งมีคำถามฝากถามกำนันมาครับ
ครับ
หลวงพ่อคูณสร้างวัตถุมงคลทั้งหมดกี่รุ่นครับ
โอ้มากกว่าเกจิทุกรูปนะ
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
คือนับไม่ไหวจริงๆคือแค่ตรงนี้ก็โอ้โห
<laughs> นับไม่ไหวเกณฑ์ คือคนเขาศรัทธาเขาก็มาขอสร้างวัดไหนจะสร้างถ้าวัดนี้จะสร้างอุโบสถก็มาขอหลวงพ่อสร้างวัดนี้สร้างศาลาแล้วก็มาขอพ่อสร้าง
ครับ อ๋อเนี่ยมีคนเคยถามหลวงพ่อคูณว่าหลวงพ่อเป็นพระเนี่ยทำไมถึงสร้างวัตถุมงคลน่ะ
อืม
หลวงพ่อบอกจะเอาเงินพวกนั้นน่ะมาสร้างนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับใช่
โรงเรียนโรงพยาบาล
ใช่ครับ
หลวงพ่อก็เลยย้อนถามไปว่าอ่ะถ้าไม่ให้กูสร้างเนี่ยหรือมึงจะสร้างเองล่ะ
ใช่
ถ้ามึงทำได้กูจะได้หยุดก็ไม่มีใครทำได้อะถูกไหมฮะก็อย่างที่เราทราบกันก็คือพระหลวงพ่อคูณมีหลายรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เขานิยมกันก็น่าจะเป็นปี
ครับเรื่องจริงใช่ใช่ครับ ครับในรุ่น 12 17 19ปี37
12 ครับ
ถ้าถามว่าทุกรุ่นไหมกำลังก็คิดว่าทุกรุ่นนั่นแหละครับทุกรุ่นนั่นแหละ
ทุกรุ่นเนาะ กำนันเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อคูณกับตัวเองไหมฮะ
โอ้ เยอะแยะเลย
โอ้ยเรื่องนี้น่าคุยกันยาวแน่นอน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณผู้ชมลองชมนะฮะเดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้ดูนะเดี๋ยวไปคุยกับกำนันต่อข้างนอกกัน
พระยศธงนี่ก็ราคาหลายแสนเป็นล้านแล้ว
ด้วยความที่กำนันอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อคูณเยอะ
ครับ
แล้วก็น่าจะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเยอะแยะมากมายโชว์ได้ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นของหลวงพ่อทั้งหมด
โอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวก็จะมาลองกำนันได้ไหมนะ
นี่ เดี๋ยวนะเกือบ20 องค์
20 องค์ได้
อันนั้นคืออะไรครับ
เป็นก้นบุหรี่ท่านกับพระนักปกกับตะกรุดทองคำของท่านตะกรุดที่ตกแขน
อ๋อ
ตัวที่ตกแขน
โอ้โหนี่เอามารวมไว้ในที่เดียวกันเลยแล้วก็มีกิ่งปริสุทโธด้วย
ครับ ครับกิ่งโทกิ่งยานวิทยาคม
เห็นตรงนี้ โอ้โห นี่ฮะตัวจริงครับกำนันเคยมีประสบการณ์กับตัวเองไหมครับ
ตั้งรถชนตั้งสมัยเป็นวัยรุ่นก็โดนเขาทิ่มตูดมาเหมือนกันนะก็มาแทงมากัน
เดี๋ยวโดนแทงมายังไงกำนัน
ตอนนั้นก็จังว่าเราฝังตะกรุดหลวงพ่อแล้วเนาะเหมือนคือเขิมไปอยู่กับกลุ่มวัยรุ่นนั่นหลายอย่างก็กินเหล้ากันเนี้ยธรรมดาวัยรุ่นเตะกันก็เข้าไป
ฮะ อือฮึ แล้วเขาเอาอะไรแทงครับ
มีดแหลมมีดทุกเราเนี่ย
เข้าลึกไหมอะ
เขานิดเดียว
เข้านิดเดียว เขาแทงแบบอย่างนี้เปล่า
ใส่เต็มๆมันแล้วแคบเหมือนกัน
ใส่เต็มๆเลยแต่เข้าไปนิดเดียวเชื่อว่ายังไง
นิดเดียว มันก็อยู่ที่ความเชื่อเนาะแต่เราก็เชื่อว่าหนึ่งเราไม่ถึงคาดมั้งสองอาจจะเป็นเราไม่ได้ไปเคยไปฆ่าไปแทงใครตายหรือก็อาจจะมาสั่งสอนเราด้วยบุญบารมีหลวงพ่อด้วย
อ๋อ ครับ แล้วผมนี่ได้รับข้อมูลจากทีมงานมาครับเป็นข่าวใหญ่เลยฮะในหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็ออกข่าวทีวีด้วยบารมีหลวงพ่อคูณรอดปาฏิหาริย์นะกระบะพังยับกำนันตำบลกุดพิมานแค่ถลอกเท่านั้นเองคือผมดูจากภาพข่าวเนี่ยดูจากรถที่ไปคว่ำมันนั้นเป็นรถกระบะแล้วก็ในภาพข่าวเห็นกำนันเนี่ยยืนเพียงอยู่หน้ารถแบบ
ลูกมาแล้วหลังมันแข็งพอมันกลิ้งลงไปแล้วเราไปไม่รู้ว่าแทกอะไรต่อกันอะไรพอออกมาได้ก็มองหาอะไรนี่แล้วก็ไปดัดหลังเราดัดหลัง
อ๋อไปดัดหลังเพราะปวดหลังเดี๋ยวนะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับขับรถกระบะไปไหนครับ
จริงๆแล้ววันนั้นเราไปรับท่านผู้ว่าวิเชียรออกอำเภอเคลื่อนที่ก็ห่างจากนี่ไปประมาณสัก10 กว่าโลทีนี้คณะของผู้ว่านี่ก็จะมาอีกเส้นหนึ่งเส้นลาดยางดีไอ้เราก็มองเฮ้ยไอ้นี่ก็ลาดยางเหมือนกันเราก็น่าจะมาเส้นนี้เพื่อเราจะได้รีบมารับนายที่ตำบลกุฎิมาน
อ๋อมาก่อนมาถึงก่อนแหละ
ในเขตพื้นที่เรา ครั้งแรกมันจะตกที่ตกแล้วครั้งหนึ่งนั้นในป่าอ้อยวิ่งในป่าอ้อยมันหมุนแล้วเนี่ยมันลงในขั้นหนึ่งลางกันโบกเขตเลย ไอ้เราก็วิ่งมาอีกใหม่แล้วก็จังหวะที่มันเขากำลังทำทางกันไอ้เราก็ไม่รู้ว่าก็ทำทางข้างหน้า ก็อัดมาเลย103 104 มันเลย
โอ้โห
จังหวะที่มามันจังหวะมันมาเร็วถ้าจำไม่ได้ประมาณ103ได้พอวิ่งมาแล้วมันเป็นทางโค้งนิดหนึ่งพอโค้งปั๊บเรารู้เลยว่ายังไงก็
หลุดโค้งแน่นอน
หลุดแน่นอน แล้วก็พยายามจับพวงมาลัยได้มือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็มาจับกระเป๋าเสื้อพอดีมันมีผ้ายันลงตีนหลวงพ่อไปเราได้พูดได้คำเดียวนะหลวงพ่อครับกุฏิยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
พูดด้วย
พูดคำเดียวแล้วก็ตึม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 ไป
กี่ตลบครับ
ไม่รู้ต้นไม้หักเลยต้นไม้ใหญ่กันนะต้นไม้ที่มันฟาดน่ะเพราะมันยังคาใจเราอยู่ว่าถ้าเกิดเราไปสักคนเนี่ยมันอะไรมันจะเกิดขึ้นคิดไง
ฮะ แล้วคว่ำไปหลายตลบมากผมใช้คำว่ารถพังยับสิ่งที่เห็นคือกำนันปีนขึ้นมาออกอีกประตูหนึ่ง
ออกตัวหนึ่ง
แขนหักไหม
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปกติทุกอย่าง
ขา หัวไม่แตก
ปกติครับก็แค่เมื่อยตัวอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับนันเนี่ยประมาณ4 ครั้งนะ
ครับ
แต่ไม่เคยมีเลือดออกแม้แต่ครั้งเดียวใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อในส่วนกำนันนี่เชื่อว่าของหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่ของเหนียวของอะไรหรอกแต่กำนันว่าเป็นของคาดแคล้วมากกว่า
นะผมเชื่อฟังจากเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องราวของกำนันมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงตายมาแล้ว3 ครั้งในการรถคว่ำแล้วรถยับทั้งหมดเลยนะ
ครับพัง
หรือแม้บางคนมาเห็นว่าโอ้โหตายแน่นอนคนขับกำนันเชื่อว่าทุกวันนี้หลวงพ่อยังคงอยู่ที่วัดแห่งนี้ยังคงดูแลลูกหลานอยู่
ถึงแม้ว่าท่านจะจากเราไปเนี่ยแต่ในความรู้สึกของกำนันเลยนะเหมือนกับท่านยังอยู่กำนันไม่ได้มีความแบบเศร้าโศกเสียใจอะไรเหมือนกับท่านยังอยู่กับเรา
ครับ ครับ
ในความรู้สึกที่ท่านไปวันแรกเนี่ยถามว่าเสียใจไหมเราก็เสียใจนะแต่หลังมาเราคิดว่าเฮ้มันถึงเวลาที่ท่านไปแต่ว่าทุกวันนี้เหมือนท่านยังอยู่นะกำนันเข้ามาในพิพันธ์เนี่ยกำนันสบายใจนะ
ฮะ
บ่นอยู่บ่นนอนท่านตั้งแต่เดิมเลยตั้งแต่ท่านมาอยู่เลยบุญบารมีมันอยู่ที่เราสร้างเคยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อบุญบารมีท่านพูดอย่างนึงว่าบุญบารมีมันเปรียบเสมือนข้าวในจานน้ำในแก้ว
ครับ ครับ
ข้าวในจานเนี่ยเรากินไปรับทานไปข้าวหมดจานหน้าหมดแก้วเราต้องมาสร้างบุญใหม่หนุนบุญเก่าให้ได้ใครทำยังไงได้อย่างนั้นอยู่ที่ตัวเรา อันไหนที่จะเป็นของเราเนี่ยยังไงมันก็เป็นของเรา
ครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ทางบ้านที่ชมอยู่ณตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อของหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธเป็นแน่ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านยังคงคุ้มครองลูกหลานคนไทยทุกคนครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับแต่ว่าวัดบ้านไร่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยันทิพย์ท่านยังอยู่ ครับ บุญบารมี
นะตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงหน้าวิหารเทพวิทยาคมนั่นเองแล้วก็ด้านหลังถ้ามองอยู่ตรงนี้โอ้โหใหญ่มากสวยมาก นะครับบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็นเหมือนกับขุดเป็นสระน้ำขึ้นมามีพญานาคนะเจ็ดเศียรโหใหญ่มากอยู่ตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าด้านในจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมไปพร้อมๆกันครับตามมาฮะ นะตรงชั้นหนึ่งก็จะมีห้องสุตตันตปิฎกนะฮะจัดแสดงภาพจิตรกรรมพุทธประวัติ6ภาพแล้วก็ต้นโพทองอธิษฐานนะครับมีชั้นใต้บาดาลด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันข้างๆเราที่เขาขุดบ่อน้ำไง บึงน้ำ ใช่
ว่ามันเย็น
เหมือนลงมาสู่โลกบาดาลเลยอ่ะ โอ้โห นี่เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี่มงคลศักดิ์สิทธิ์นะแห่งโลกใต้บาดาล เขาบอกว่าณโลกใต้บาดาลแห่งนี้แห่งวิหารเทพวิทยาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลทั้งปวงได้มาชุมนุมกันที่นี่สำแดงพลังพลานุภาพอำนวยอวยพรให้สาธุชนผู้มาเยือนนั่นแสดงว่าหมายความว่าในนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาออกแบบขึ้นมานะรวมสิ่งที่เป็นมงคลอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อย นี่คือเรื่องราวนะฮะของพระผู้ให้ของแท้เป็นนักพัฒนานะฮะพระผู้ให้หมายความว่าถึงตัวเองจะหมดลมหายใจไปแล้วแต่หลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธเนี่ยยังมอบร่างกายให้กับคณะแพทย์ได้ศึกษาต่อไปเพื่อไปรักษาคนต่อๆไปนะครับนี่คือเรื่องราวของเทพเจ้าที่ราบสูงหรือว่าพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณ ปริสุทฺโธนั่นเองนะใครที่มาที่โคราชนะก็แวะมานิดเดียวเองครับนะมาที่วัดบ้านไร่มากราบสักการะบูชานะมาดูสิ่งที่หลวงพ่อคูณได้สร้างทิ้งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกันนะเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนนั้นคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมนัดผีต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ